ไม่รู้เหมือนกัน
ผักนอกจากบ้านยายต่อเอิ้นเนาะเขาก็เอิ้นหยังเนาะยายต่อก็จำบ่ได้ มาเด้อจ้านะว่าที่แม่นผัก อันนี้ก็แม่นซุป
ไม่รู้เหมือนกัน
ผักนอกจากบ้านยายต่อเอิ้นเนาะเขาก็เอิ้นหยังเนาะยายต่อก็จำบ่ได้ มาเด้อจ้านะว่าที่แม่นผัก อันนี้ก็แม่นซุปเออ เออไม่ไงกินข้าวก่อน <laughs> การกับเที่ยวเอิ้นพี่น้อง ขอโทษได้จ้ะขอโทษได้ไร ผมนั่งแจกเองไม่จับนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็มีสำนีด้วยจ้าขอบคุณหลายๆจ้าจ้า จ้ะจ้ะ นี่ว่าไงเนี่ย จุ่มหมากนี่จะใส่ปนแซ่บๆด้วยจ้ะพี่น้อง
นี่นี่นี่
ซุปหมักมี่จ้า มาจ้าแซ่บๆนำกันเด้อ มากินกินหลายกิน มากินยังก็กินรส จับได้เลยจ้ะ
ดูได้
อืมจับด้วย
ไข่เนาะ
อืม มันมัน
นี่นี่นี่
มาได้แจกกินน้ำกันเจ็บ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  เคยกินบ่ บ่มีแจม บ่มีแมงมันอะไรเลยล่ะ บอกน้องบอกน้องเลยโบอย่าเอื้อนไร
เงียบ
ซุปหมักนี่นะจ้าซุปขนุนนะจ้าซุปขนุนเนาะเพื่อนเนาะ จับจ้ะ ใส่มือได้จ้ากินข้าวเหนียวจ้าใส่มือ ถ้าเป็นเผ็ดก็บ่ต้องจำแห้ง มาได้แจกกินน้ำกันเจ็บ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  ขอโทษได้จ้ะขอโทษได้ไร ผมนั่งแจกเองไม่จับนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็มีสำนีด้วยจ้าขอบคุณหลายๆจ้าจ้า ขอโทษได้จ้ะขอโทษได้ไร ผมนั่งแจกเองไม่จับนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็มีสำนีด้วยจ้าขอบคุณหลายๆจ้าจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า จำได้เลยจ้ะ
ดูด
อืมจับด้วย
ไข่เนาะ
อืม มันมัน ใส่ปูดองจำปูดองแล้วพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาเลยจ้ะเนาะ กินละอ่ากินกินกินลงไป ซุปบักมี่จ้า มาจ้าเสียบๆนำกันเด้อ มากินกินหลายกิน มากินยังได้กินหมด
ไม่รู้เหมือนกัน
ผักนอกจากบ้านยายต่อเอิ้นเนาะเขาก็เอิ้นหยังเนาะยายต่อก็จำบ่ได้ มาเด้อจ้านะว่าที่แม่นผัก อันนี้ก็แม่นซุปส้มตำจ้า ส้มตำ ตำหมักงูเฮิมจ้ากับ แคบหมูจ้ากับแคบหมู กับผักหนอกนอกบ้านเฮาเอิ้นว่าไทยก็เอิ้นว่า สวัสดีจ้า
นี่นี่นี่
ว่าอะไรเนี่ย ซุปหมากนี่จะใส่ปนแซ่บๆด้วยจ้ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ามากินข้าวกับยายต่อจ้า กินกับข้าวกับหลานจ้า วันนี้เด็กเออ เออไม่ไงกินข้าวก่อน <laughs> หลานกับเที่ยวอื่นพี่น้อง เฮ้ย ซุปหมักนี่นะจ้าซุปขนุนนะจ้า ซุปขนุนเนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้ยขอโทษได้หลายด้วยค่ะเด้อ มันเป็นอย่างไรเหรอ อืม อ้าว เคยกินบ่ บ่มีแต่ บ่มีแมงมันอะไรเลยล่ะ บ่มีแต่ ข้าวปุ้นนะจ๊ะเนาะมีข้าวปุ้นผักโขดแล้ว ทำปูดองครับ มาได้แก่กินน้ำกันเจ็บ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 
ไม่รู้เหมือนกัน
ผักนอกจากบ้านยายต่อเอิ้นเนาะเขาก็เอิ้นหยังเนาะยายต่อก็จำบ่ได้ มาได้แก่นะว่าที่แม่นผัก อันนี้ก็แม่นซุปบอกน้องบอกน้องเลยโบเฮียเอิ้นหลาย
ดูดอก
อืมปูดอง กินที่เราปูดอง
เมื่อกัน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ไม่รู้เหมือนกัน
ผักนอกจากบ้านยายต่อเอิ้นเนาะเขาก็เอิ้นหยังเนาะยายต่อก็จำบ่ได้ มาได้แก่นะว่าที่แม่นผัก อันนี้ก็แม่นซุป
ปูดอง
อืมปูดอง กินที่ละปูดอง
เมื่อกัน
อืม
ปูดอง
อืมปูดอง กินที่ละปูดอง
เมื่อกัน
ใส่ปูนใส่งาพร้อมจ้ะ โอ้ยสั่งมาจับเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผักนอกจากบ้านยายตอเอิ้นเนาะเอ้ยก็เอิ้นหยังเนาะยายตอก็จำบ่ได้ มาเด้อจ้านะว่าที่แม่นผัก อันนี้ก็แม่นซุป โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อ มันเป็นหยังล่ะเหรอ อืม อ้าว ใส่ปูดองจำปูดองแล้วพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮานี่จ้ะเนาะ กินอย่างอ้ากินกินกินลงไป
นี่นี่นี่เห็นฝาน้ำป่ะ
ขอโทษได้จ้ะขอโทษได้หลาย ผมนั่งแจกเองไม่จำนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ด้วยจ้าขอบคุณหลายๆจ้าจ้า ขอโทษได้จ้ะขอโทษได้หลาย ผมนั่งแจกเองไม่จำนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ด้วยจ้าขอบคุณหลายๆจ้าจ้า ซุปหมักนี่นะจ้าซุปขนุนนะจ้าซุปขนุนเนาะเพื่อนๆเนาะ
นี่นี่นี่เห็นฝาน้ำป่ะ
ใส่ปูนใส่งาพร้อมจ้ะ โอ้ยสั่งมาจับเนาะ
นี่นี่นี่เห็นฝาน้ำป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
ผักนอกจากบ้านยายตอเอิ้นเนาะเอ้ยก็เอิ้นหยังเนาะยายตอก็จำบ่ได้ มาเด้อจ้านะว่าที่แม่นผัก อันนี้ก็แม่นซุปหมักมี่จ้า มาจ้าแซ่บๆนำกันเด้อ มากินกินหลายกิน มากินหยังก็กินโลด จับจ้อง
ปูดอง
อืมปูดอง กินที่ละปูดอง
เมื่อกัน
บ่มีแต่ ข้าวปุ้นนะจ๊ะเนาะมีข้าวปุ้นคักโพดแล้ว ทำปูดองครับบอกน้องบอกน้องเลยโบอย่าเอื้อนไร
เงียบ
ซุปหมักมี่จ้า มาจ้าเสียบๆนำกันเด้อ มากินกินหลายกิน มากินยังก็กินรด ซุปหมักมี่จ้า มาจ้าเสียบๆนำกันเด้อ มากินกินหลายกิน มากินยังก็กินรด
ไม่รู้เหมือนกัน
พักนอกจากบ้านยายต่อเอื่นเนาะเขาก็เอื่นหยังเนาะยายต่อก็จำไม่ได้ มาได้จ้านะว่าที่มันผัก อันนี้ก็มันซุป
ไม่รู้เหมือนกัน
พักนอกจากบ้านยายต่อเอื่นเนาะเขาก็เอื่นหยังเนาะยายต่อก็จำไม่ได้ มาได้จ้านะว่าที่มันผัก อันนี้ก็มันซุปบ่มีแต่ ข้าวปุ้นนะจ๊ะเนาะมีข้าวปุ้นผักปวดแล้ว ทำปูดองครับเออ